5 Minute Podcast ไอเดียดีๆ ใน 5 นาที
สวัสดีครับ 5 minutes 99 problems นะครับ คำถามวันนี้คือว่า เราจะสามารถรับมือกับ ความตายได้ยังไงนะฮะ ก็เป็นคำถามที่ ก็อ่านแล้วอึ้งไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าเอาจริงก็ไม่เคยได้คิด เรื่องนี้สักเท่าไหร่นะฮะ ผมก็เลยไปหาข้อมูลมาว่ามันมีทฤษฎีอะไรที่เล่าได้บ้างนะครับ ก็ไปเจอหนึ่งมาที่ชื่อว่า The Five Stage of Dying นะครับก็เป็น นักจิตวิทยาชาวสวิสชื่อ Elizabeth Ross นะครับเคยคิดไว้กับทำเป็นทฤษฎีไว้นะครับ เขาอธิบายถึงกระบวนการนะฮะว่าถ้ามีคนหนึ่งเนี่ยได้รับคำวินิจฉัยแล้วกัน หรือว่าบอกว่า จะมีชีวิตเหลืออยู่เท่าไหร่เท่าไหร่คือค่อนข้างจะรู้ว่าจะตายแล้วเอางี้แล้วกันเนี่ยนะครับ มันจะมีขั้นตอนยังไงบ้าง มันก็มี 5 อันนะฮะไอ้ stage ที่1เนี่ยเราเรียกว่า denial ก็คือการปฏิเสธ นะฮะ ซึ่งเป็น stage ปกติเลย สมมุติว่าไปหาหมอแล้วหมอบอกว่าเนี่ยคุณเหลือเวลา 6 เดือนเนี่ยนะครับ สิ่งแรกเนี่ยที่คนส่วนใหญ่จะทำก็คือปฏิเสธบอกว่าเรื่องนี้ไม่จริงนะครับ แล้วทำยังไงอ่ะก็คนจำนวนมากก็จะไปหาหมออีกคนนึง หรือไปหาอีก 2-3 คนอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดว่า อันไหนดีที่สุดจะพยายามเชื่ออันนั้น หรือว่าพยายามจะหา opinion ที่ดีกว่า เพื่อที่จะบอกหรืออาจจะใช้คำว่าปลอบใจตัวเองก็ได้นะครับ พอผ่าน stage denial ไปแล้วใน stage ที่ 2 จะเป็น stage ของ anger ก็คือความโกรธนะฮะ คำถามที่ว่าทำไมต้องเป็นฉันเนี่ยจะผุดออกมานะฮะ คนที่กำลังจะรู้ว่าตัวเองกำลังจะเสียชีวิตเนี่ย จะมีความโกรธกับแทบทุกคนเลยที่อยู่รอบข้างนะครับ คือโกรธโชคชะตาด้วยนะใช่แต่ว่ามันจะมาถ่ายทอดไปถึงคนด้วย ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องหรือแม้แต่คนที่ดูแลอยู่ตอนนั้นก็จะได้รับความโกรธอันนี้ไปด้วยนะซึ่งมันเป็น power ชนิดหนึ่งที่มากับคำถามที่ว่าถ้าฉันจะตายฉันจะทำยังไงเนี่ย อันที่ 3 คือ bargaining หรือว่าต่อรอง นะครับ ต่อรองเนี่ยก็คือทำนองว่าแบบ อาจจะต่อรองกับหมอหรือว่าต่อรองกับพระเจ้ากับใครก็ได้เนี่ยนะฮะ บอกว่าขอ ทำทุกอย่างจะให้ทำอะไรก็ได้จะใช้เงินแค่ไหนก็ได้ ขอมีชีวิตอยู่อีก1ปีพูดง่ายๆคือขอซื้อเวลานั่นเองนี่คือการต่อรองนะครับ stage ที่ 4 คือ depression นะฮะ depression เนี่ย มันจะเป็นทำนองว่าเนี่ยฉันกำลังจะตายแล้วมันไม่มีอะไรสำคัญอีกแล้ว คนที่อยู่ใน stage นี้เนี่ยจะ จะตัดขาดออกจากโลกภายนอกไม่อยากเจอใคร ใครจะมาหาก็ไม่เจอนะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คือเหมือนกับพยายามจะตัดตัวเองแล้วจริงๆมันก็เป็นกระบวนการในการบอกลาวิธีหนึ่งด้วยนะฮะคือพยายามจะ distance ตัวเองออกมาจาก คนอื่นจากความทรงจำอื่นๆ stage สุดท้ายคือ acceptance หรือว่ายอมรับ ถึง stage นี้เนี่ยคนที่ก็รู้ว่าตัวเองจะเสียชีวิตเนี่ยจะรู้สึกว่าโอเคสู้มาเต็มที่ละมันได้แค่นี้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมตัวดีกว่า คือหลังจากที่ deny คือปฏิเสธแล้ว anger โมโหแล้ว bargaining ต่อรองมาแล้ว depression เศร้าแล้ว ตอนนี้ยอมรับได้แล้ว แล้ว ก็จะเหมือนกับ เข้าใจ ว่ามันจะต้องเกิดขึ้น ใน stage นี้เนี่ยคนที่ยอมรับได้แล้วเนี่ยนะครับก็จะเหมือนค่อยๆปล่อยวางเรื่องราวทีละนิดแล้วก็อะไรที่ค้างคาอยู่ นะครับถ้าสามารถทำได้ก็จะสะสางเรื่องต่างๆใน stage นี้เนี่ยคน จำนวนมากจะติดต่อกับบุคคลที่เคยมีปฏิสัมพันธ์กันในอดีตอาจจะเคยมีเรื่องมีราวกันก็ไปขอโทษกันอะไรแบบนี้เนี่ยนะฮะเหมือนกับ เรื่องมันกำลังจะจบทั้งหมดแล้วนะครับ ทั้ง5 stage นี้เนี่ยถ้าใครสนใจจริงๆนะผมแนะนำหนังสือเล่มหนึ่งพออ่านนี่ปุ๊บแล้วนึกถึงหนังสือเล่มนี้นะฮะก็คือหนังสือชื่อ Chasing Daylight นะครับของ Eugene O'Kelly เป็น ผู้บริหาร ตำแหน่งใหญ่มากนะฮะของ auditor firm บริษัทหนึ่งที่เขากำลังขาขึ้นสุดๆเลยอะแล้วอยู่มาวันหนึ่งเขาก็รู้ว่าเขาเหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนนะคล้ายๆแบบนี้นะฮะ แล้ว process ทั้งหมดที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยก็อยู่ในหนังสือเล่มนั้นด้วยแล้วเขาก็เล่าละเอียดมากว่าเขาทำยังไงนะในที่สุดเขาก็ ไม่ได้มีปาฏิหาริย์อะไรนะฮะเขาก็จากโลกไปแต่ว่าหนังสือที่เขาเขียนไว้เนี่ยมันสะท้อนถึงวิธีคิดเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับสวัสดีครับ
5 Minute Podcast.